GarminForerunner645 เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ แขนยึดสลักสายนาฬิกาหักนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เครื่องที่ส่งมาก็ไม่มีพลังงานนะครับ พลังงานหมดเกลี้ยงนะครับ ก็ทำการชาร์จให้ใหม่อยู่นะครับ ก็ ติดปกตินะครับ ก็อันนี้เป็นชุดอะไหล่ ฝาหลัง Garmin นะครับ Forerunner 645 นะครับ ก็เป็น ของสภาพคัดเกรดมาเหมือนใหม่เลยนะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่ จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็พลาสติกก็ เป็นแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ก็มาพร้อมชุดปุ่มกดนะครับ ซึ่งกดสั่งงานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ก็เราคัดเกรดมาราคาสูงเราก็ต้องสู้นะครับ เพื่อ ให้ลูกค้าได้สินค้าที่ดีนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาหัก ในเร็ววันนะครับ เพราะว่าไม่ใช่สินค้า ที่ผ่านการใช้งาน มานะครับ ไม่ใช่มือสองนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการนะครับ Garmin ไม่เคยทำอะไหล่ออกมาขายนะครับ ขอบคุณมากครับ